สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit ลูกสแมัชนะครับลูก 54 มิลนะครับใส่ฟีโน่มีโอนูโวรุ่นเก่านะครับรุ่นที่เป็นคาบูเนี่ยจะใส่ได้ทุกตัวนะครับตัวนี้เป็นลูกสแมัชแท้ไซส์ 50 แท้เบิกใหม่นะครับ 54 มิลทำการหลบวาล์วแล้วก็ปาดโค้งลูกสูบนะครับ ปาดโค้งนะครับเพื่อไม่ให้ลูกชนข้อเหวี่ยงนะครับเพราะเราไปใส่ชักเดิมนะครับ นี่ชุดนี้ก็จะใส่ได้เลยนะครับ ตัวลูกสแมัชเดิมๆเขาสลัก 14 มิลก็จะใส่ฟีโน่มีโอไม่ได้นะครับก็ต้องมีบูชแปลงปลายก้านนะครับก็มีให้เป็นบูช CNC นะครับ1ตัว ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องที่ใส่ลูกสูบมานะครับ มีแหวน 1 ชุดแล้วก็ในซองแหวนก็จะมีสลักนะครับมีคลิปล็อกด้านในนะครับ ตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อแต่งขนาด 54 มิลนะครับ เสื้อปลอกหนาประมาณ 59 มิล เหลือคว้านค่อนข้างเยอะนะครับ ใส่แข้งเดิมได้เลย คว้านได้ถึงลูก 56 57 มิลนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะมีคัดทองแดง 3 ก้อนนะครับ เป็นแบบคัดยกลังนะครับเนื้อทองแดง นี่ หนึ่งชุดพร้อมสปริงคัดแต่งนะครับ1ตัว มีแคมแต่ง1ตัวนะครับแคมแต่งสำหรับใส่ฝาสูบวาล์วเดิมได้เลยแล้วก็มีลูกปืนแคมให้ไปนะครับนอกนั้นก็จะเป็นชุดประเก็นตินซื้อแท้ประเก็นฝาทองแดงแล้วก็มีประเก็นบนชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 3,700 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ชุดนี้ซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ ติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ